안녕하세요 สบายดี นี่พาทุกคนไปขึ้นผา
วิวเนาะวิวที่
เบิ่งวิว
บ้านเมืองง่อยตีนี่
อยู่บ้านเมืองง่อย
อยู่บ้านเมืองง่อย พาตัวนี้เนาะจะเมื่อ เอาตรงไหนซื้อปีก่อน
สบายดี
ขอบใจอะไร
ได้ที่เรียบร้อยละ
ได้ปีแล้วครับไม่เลยวันนี้ โอ้งามเนาะนี่ ต้นไม้ อากาศสดชื่นดีเย็น มีเป็ดมีไก่ โอ้มีนก โอ้นกทาง
นกเลย
นกยุงเนาะ
นกยุงเนาะนี่เนาะ อันนี้ไก่ป่าเลย
มีหลากหลาย มีทั้งนกยุงมีทั้งไก่ ต้นไม้งาม
อันนี้มันไก่ป่า
ต้นไม้งามโอ้อันนี้ไก่ป่า
แต่ว่าผมว่าเขาเป็นไก่บ้านเนาะไก่ป่านี่
ไก่ป่ามาเลี้ยงเนาะ
โอ้ย
โอ้งามหลายต้นไม้
อันนี้มาฮอดจุด สองแยกเว้นสามแยกเนาะ
อันนี้สองแยก ตัวนี้มัน
สองแยก
แยกตัวนี้มันทางตัวนี้ จากขึ้นภูตั้งขึ้นเลยเนาะ จะเป็น600 เมตร ถ้าตอนนี้จะเอาโค้งหน่อยนึงแต่ทางจะบ่ชันแฮง จะใช้เวลานานกว่าเพราะมัน700 เมตร ลื่นกัน100 กิโล100 เมตร100 กิโล
100 เมตรแม่น100 กิโล
ถ้าไปทางใดแท้เนาะ
ไปทาง 700 เมตร
ไปทางนี้เนาะ มาลงทางนี้เนาะ
มาลงมาทาง600 เมตรฮะ
ลงไปมานำกัน
มันห่างกันแต่100 เมตร
แม่น
เบิ่งว่าวิว ผาน้อยเมืองง่อยนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่
แม่นแหละแหล่งท่องเที่ยวประจำเมืองง่อยเก่า
แหล่งท่องเที่ยวประจำเมืองง่อยเก่าบ้านเมืองง่อย
บ้านเมืองง่อยเก่า
บ้านเมืองง่อย เราขึ้นเบิ่งวันที่เห็นวิวงามปานใดลองติดตามรับชมกันเด้อท่านผู้ชม อยากออกกำลังกายเลย
ออกกำลังกาย เฮ้ย แข็งแรงนอนหลับดีขึ้นผ้า เมื่อยนิดนึง
ไงบ่
เมื่อยนิดนึงบ่เมื่อยไล่ เย็นหมดละมาจุดชมวิวละ ยังปีอีกวัน50 เมตร
ย่างได้เนาะ
ได้ยัง
แต่เฮ็ดเวียกหนักบ่ได้
แม่น
ออกกำลังกาย
โอเค
ต้นไม้ ทางเขาก็หาบุกเบิกมา มาจะฮอดแล้วจุดชมวิวนี่
ผมวิวมันง่อยเก่าเด้อ
ไปกับ บ่าวเพชรนี่
พาลุ้นนำกันเด้อ เพราะว่าจุดนี้มันจุดสูงสุด
นี่ขึ้นขั้วแล้ว น่าจะฮอดจุดชมวิวแล้วเบื้องนี้นะ
มาแล้วโอ้เห็นรูปละ
นี่เป็นจุดชมวิวผาน้อย บ้านเมืองง่อยเก่าเด้อนี่เด้อ
นี่ไปขึ้นแล้ว
บรรยากาศข้างเทิงเป็นแบบนี้แหละเนาะ เป็นเลยเมื่อยบ่ เมื่อย
เมื่อยนิดนึง เป็นยังแข็งแห้ง
แข็งแห้งนะ
โอ้ความงามเบิ่งเลยวิวนะ
อันนี้วิว
ความงามตรงนี้วิวสดๆของบ้านเมืองง่อยเก่า มีหมอกกุ้มอยู่เนาะ
ก็ได้ขึ้นมาจากจุดชมวิวผาน้อยบ้านเมืองง่อยเก่า ยามเช้าของบ้านเมืองง่อยเก่าให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกัน
เป็นงามบ่ไอ้ปอม
งามงามงาม
วิวเมืองง่อยเก่า
งามได้ คลิปนี้พาท่านผู้ชมไปเบิ่งวิวบ้านเมืองง่อยเนาะแต่ตรงนั้นเอิ้นว่าผาบ่มผาบ่มนี่มันจะไปเชื่อมไปฮอดอันบ้านนากลางเลย
อ๋อ แม่นละ
เนาะไปฮอดบ้านนากลางแล้วก็ไปติดกับบ้านห้วยบ่อเนาะต้น อันนี้มันบ้านเมืองง่อยเก่า
วิวเมืองง่อยเนาะนี่บ้านเมืองง่อย
เนาะอยู่บ้านเมืองง่อย
ตอนนั้นน้ำมันยังน่ะ
อันนี้มันน้ำอู
เนาะหมู่เที่ยวขี่เรือจากหนองเขียวมานี่เนาะ
น้ำอู ขี่เรือจากหนองเขียวมาบ้านเมืองง่อยเก่าก็มาจากตามลำน้ำนี่แหละ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เนาะ แล้วผ้าตัวนั้น จะเป็น เอิ้นว่าผ้าแป้
พาแป้มัน
ผ้าแป้ แล้วตัวนี้เขาเอิ้นว่ามันผ้าเก้า
เขา
ผ้าเก้าเขาจะนับว่าจอม
อืม
1 2 3 4 5 6 7 8 9นับตัวนี้เอิ้นว่ามี9หน่วยนับซ้อนกัน
อ๋อ
แล้วตัวนี้ ถามเขาเจ้าว่ามันอัน ผ้าแดง
อ๋อ
ผ้าแดงนี้มันจะไป เชื่อมไปฮอดอัน
เสดียนเมืองบ้านนาติดบ้านนาเลย
บ้านนา ติดกับบ้านนา
อ๋อ
แล้วไปแปะกับบ้านห้วยเส้น
อ๋อ
ตัวนี้ วิวข้างล่าง เป็นน้ำอูน้ำอูนี้ไล่มาจาก
อ๋อ
พงศลีป่ะ
อ๋อพงศลี
ไล่ มาผ่านพงศลี
แม่นแหละ
อันนั้นไปพงศลีเป็นเมืองยอดอูเด้เนาะ
แม่นแหละ
เมืองยอดอู อ๋อ
แล้วจากคอมผ้านั่นก็มีอีก
ยาวเติบแล้ว
หลายหมู่บ้านเมื่อมีบ้านเลี่ยนๆมาตามมันแม่น้ำแคมน้ำ เมื่อนี้ก็มีบ้านห้วยเจียมก็งามห้วยเจียมก็งาม
ถ้าเพื่อจะมาเที่ยวเมืองง่อยนี่ก็มาขึ้นวิวนี่ได้
อ๋อ
มาขึ้นวิวนี้
สะดวกสบายหนทางก็บ่ยากติ
ทางก็บ่ยากแต่ว่ามาด้วยเรือได้
อ๋อ
แต่ว่ามาด้วยรถนี่มาบ่ได้ตรงนี้
นั่นแหละ
ทางจะขาด
ต้องขี่เรือขึ้นมาเนาะเรา
ที่เรือ
ขี่เรือขึ้นมามาพักเมืองง่อยแล้วก็ขึ้นวิวเนาะ
ใช้เวลานี้ก็ประมาณ1 ชั่วโมง
อืม
จากขี่เรือท่องเที่ยวมาฮอดบ้านเมืองง่อย นี่มันบรรยากาศเป็นภาพธรรมชาติเนาะมีป่าไม้ แต่ว่าคันบ่มีป่าไม้นี่
เออก็ไม่บ้างเนาะ
โอ้อันก็
พอดี
ว่าเที่ยวอยู่ได้
ว่าเซียวอยู่เยี่ยมตีนอยู่
อันนี้เอามาผา บ่ม ยาวเติบได้ผาบ่มนี้มันจะเป็นหน่วยครูประจำ บ้านนาบ้านห้วยโบ แล้วทีนี้ก็เอิ้นว่าผาแก่ อันนี้ว่าผาเก่า เก่า แม่น้ำที่เห็นอยู่ ต่อหน้านี่แม่นแม่น้ำอูนะพี่น้อง แม่น้ำอูไหลไปสู่หนองเขียวไปสู่น้ำคลองที่ เมืองปากอูเลย เมืองง่อยนี้จะมีผ้าลาย สุดลายแม่นแต่ภูแต่ผ้านะแบบนี้แหละเนาะ และมีป่าไม้ที่เขียวงาม แต่เมื่อวานนี้น้ำอูแห้งเลย แต่ว่าเมื่อนี้น้ำอูขึ้นนะ เป็นเลยเมื่อยบ่
ยิ้มเลยนะ
เมื่อยละ เมื่อยนิดนึง
ไม่นึง
พักท้าทายเนาะ
มาพักผ่อน
พักผ่อนก่อน
มานึงก่อน ส้มมือ
โอเค
สูดอากาศเย็นๆก่อน
คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เด้อเนาะ
ทางกลับบ้าน
เจอกันคลิปหน้าจะได้กลับบ้านนะเด้อ
กันบ๊ายบาย
ภาษาเกาหลีว่าไงเลยบ๊ายบาย
เฮ้ยลาก่อน
ลาก่อน ภาษาเกาหลีลาก่อน
안녕히 계세요
โอเค นี่เดินทางกลับจากจุดชมวิวนะ
อันนี้เส้นทางก็600 เมตรเลยเนาะจะเป็นเส้นทางลงภู
ก็มาส้ม
มักส้มเอิ้นมากวกเลย
นะ
ความลาย
ไล่มา
ครับ
ก็มา
ชมว่านแล้วก็ฟาดอีก ขึ้นมาครับ เป็นอันนี้เนาะจะลอกกินกับ
รถไฟ
เปื่อย <laughs> เอาไปตำเจียวก็ได้
อ่า
ฟักสินหมูแล้วก็ไปมกตำเจียวเอาผักกาดกับ แซ่บ
น้ำมะกอก
โอ้
มันธรรมชาติ
ลายเนาะ โอ้ตกตามดินลายมะกอก
โอ้ย ล้มเลย
ลองซี่มึงดูเป็นอะไร
ส้มโอเนาะ นี่
น่ายากเด้น้ำเตียออกเลย
อืม อืม
หาเนาะ
ชุ่ม
รสชาติเป็นไง
หวานส้ม
หวานส้มป่นกันเลยเนาะมีฟาดเลยเนาะ
อืม
<laughs> มันน่าเลย <laughs> ต้นไหนมันกกมัน ต้นนี้เนาะ
มันกกเลย
เอาบักลายไปมัน มะกอกอันนี้ต้นมะกอกได้นี่ลาย มาอย่างบักลาย โอ้บักไหวเนาะ
อ๋อ น้ำปัก
<laughs> น้ำต้นไม้มีใบเป็นน้ำเด้ ต้นไม้ใหญ่ มันเรื่องของผู้เดี๋ยวเต้ไป
ยากเลยเนาะลงยากเลย
ลงเนี่ย ท่อนี้ยากกว่าทางนั้นเนาะแต่ว่า มันอยู่เหมาะกว่า ระยะสั้นกว่า100 เมตร ตัวนี้จะเป็นเส้นทาง600 เมตร